มันจะลงพี่นั้น
อ่าโอเค เข้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
หนาว มีลมเยอะแยะไม่ไม่อยู่ร่มอยู่นั่นน่ะเอออยู่นั่นน่ะ
แล้วตอน
ถอดเบาะออกมาด้วยเลย
แล้วตอนตอนไหนตอนไหนงัดเนี่ยมีไหม
ไม่ไม่เห็นครับตอนงัดไม่เห็นเพราะว่ากล้อง
แล้วตอนตอนนี้กำลังงัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับน่าจะใช่ครับ เห็นเขาเอาครีมออกมาแล้ว
มันเปิดกระป๋องตังค์ไม่มีตังค์ มันก็เลยเอากระป๋องตังค์วางไว้ข้างล่าง
อย่าลืมนะนุ่นวันหลังทิ้งไว้สักสิบบาทนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยสงสารมันมันเดือดร้อนต้องมานั่งซ่อมอีกเนี่ย เออ
ดีนะหนูไม่ลืมถุงตังค์ไว้เนาะเมื่อวานเนี่ย
โอ้โหมึงจะอื้อเลยนุ่นฟุกไปเลยละมึง
ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อาจจะ
มีหมู
นี่หน่อยไปเลยเนี่ย
เป็นไง
ใช่ค่ะพอพอใช่ค่ะ
เช้ามาอ่ะ
เช้ามาถึงก็เห็นกระป๋องตังค์มันอยู่ข้างล่างค่ะ
อยู่ข้างล่างก็เหรอเออแล้วไง
ใช่ค่ะอยู่ข้างล่างแล้ว ก็เลยไปดูที่อันนั้น แต่โดนงัดอันนี้ไปแล้ว
อ๋องัดเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แต่หนูมาก็เห็นกระป๋องตังค์มันอยู่ข้างล่างนะคะ
อ๋อแล้วตอนนั้นมีมีกระเป๋ามีกระป๋องตังค์ไหม
มัน
ตังตังมีไหม
ตังไม่มีค่ะมีแต่กระป๋องค่ะ
ตังไม่มี อ๋อลักษณะคนร้ายเนี่ยเขางัดเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาเขาดูกระตรวจในกระป๋องตังแล้ว
ค่ะคงไม่มี
แล้ววางข้างล่างแล้วไม่มี
ค่ะ
แล้วก็เลยไม่ได้เอาอะไรไป
ค่ะ
แล้วร้านนี้เป็นร้านขายอะไร
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แล้วบริเวณเป็นไงบริเวณปลอดโล่งเลย
โล่งค่ะ
แต่ตรงนี้เราใส่กุญแจไว้
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมต้องเอากระเป๋าตังค์มาหลอกเขาด้วย
มันก็ทุกทุกครั้งก็เก็บอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
กระป๋องตังค์อ่ะ อ๋อแต่ไม่มีตังค์
ค่ะไม่มีตังค์
อันนี้คนร้ายคิดว่า คิดว่า
คิดว่ามีตังค์อยู่ในนั้นค่ะ
คิดว่ามีตังค์ก็เลยมามาเลื่อยออกเพื่อจะเอาตังค์ไปเนาะ
ค่ะ จะคงอย่างนั้นค่ะ
โชคดีที่เราไม่ไม่เอาตังค์ไว้เนาะ
ค่ะ
เอาลองบอกคนร้ายว่าไง
บอกคุณร้านว่าไม่ต้องมางัดแล้วนะ
อ่า
ในในกระป๋องตังค์ไม่มีตังค์หรอกไม่เคยเอาไว้
อืมมันเสียอะไร
ค่ะที่ มันมันเสียหายขี้เกียจซ่อมตู้
อ๋อ
ค่ะ
เป็นพนักงานมั้ง ไม่ได้อะไร เพราะว่าเราล็อกข้างในงัดตรงนี้แต่ว่าเราล็อกตรงนี้
เขาตู้จกก็ใส่กุญแจไว้ใช่ไหม
เปิดอ่ามาเปิดร้านตอนหกโมงเช้าอะค่ะ
เออแล้วไงฮะ
แล้วคราวนี้ก็ ต้องมาเปิดไอ้ตัวกั้นตัวเนี้ยค่ะ
อืม
คราวนี้มาเปิดเอ้าทำไม เอ่อ ตรงนี้กุญแจมันอ้าออกค่ะค่ะ
โดนงัด แล้วเราก็งัดออกออกไปยัง
งัดงัดงัดออกแล้วค่ะ แต่ว่ามันมันติดตัวนี้ค่ะ มันติดกระจกกระจกเราล็อกอีกทีรอบหนึ่ง
อ๋อ เข้า เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะ
เอาของไม่ได้ว่างั้นเถอะเออ
ค่ะ
เลยไม่ได้ของอะไรไป
ไม่ได้ของอะไรไปค่ะ
แล้วจากนั้นไป
ค่ะจากนั้นน่าจะไปร้านนู้นต่อค่ะ
ในงัด ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวต่อ
แสดงว่า คนร้ายคนเดียวกันทำสองที่เลยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะตกลงเราไม่ได้เสียของไปเนาะ
ค่ะ ไม่ได้เสียของค่ะ